สวัสดีครับ ผมก็จะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคลอีกเช่นเคยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตะกรุดนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม เป็นรุ่น ขุมทรัพย์จักพรรดิครับ ตัวนี้ ครับ มาดูตัวตะกรุดกัน ตัวตะกรุดก็ยาวพอสมควรนะครับ ตัวตะกรุด เป็นตะกรุดที่ยาวพอสมควร ตะกรุด3ช่วง เป็น3ช่วงคือ3ดอกครับ เป็นตะกรุดคาดเอว3ดอก ครับ ตัวเนี้ย ตอนแรกก็ เป็นยันของตัวเนี้ย แล้วก็มีโค้ดไว้ ตรงนี้ครับ ตัวนี้เป็นโค้ด287ครับ แล้วก็ ดอกโค้ดดอกจัน แล้วก็ มีพอพาน คือตัวย่อหรือว่า ชื่อย่อของหลวงพ่อพัฒน์ อีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็น ชื่อ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ตอกรอบไว้ ตอกรอบไว้ในฝั่งเนี้ย ตัวนี้ก็ เป็นเหมือนกันครับ ดอกที่สอง ดอกที่สองก็จะรันโค้ดแล้วก็รันหมายเลขไว้เหมือนกัน ตัวเลขก็จะเป็น278แล้วก็โค้ด แล้วก็มียัน แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อของหลวงพ่อครับ หลวงพ่อพัฒน์ ส่วนตัวนี้ก็ทำเหมือนกันครับ เป็นเหมือนกัน เนี่ย มีโค้ด แล้วก็รันหมายเลข ไว้ ก็เป็นหมายเลขเหมือนกันนะครับ หมายเลข287เนี่ย แล้วก็เป็นยันอีกแบบหนึ่ง แล้วก็มีชื่อของหลวงพ่อ ชื่อของหลวงพ่อ คือหลวงพ่อพัฒน์ ตะกรุดตัวนี้ผมก็ เป็นตะกรุดที่ผมใช้งานประจำ มันก็เลยมี เป็นขึ้นสนิมเขียวกัน เพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนบางทีฝนตก เวลาไปสวนฝนตกบ้าง ก็เป็นตะกรุดเปลือยนะครับ ตะกรุดตัวเนี้ยพอกผงพุทธคุณ เป็นตะกรุดที่พอกผงพุทธคุณแล้วก็เปลือย เป็นตะกรุดเปลือย แต่ผมก็ไปเคลือบมาแล้วรอบหนึ่ง เคลือบมาแล้วรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้ ตัวผงนี้เสียหาย แต่ว่าเขาก็ ทำมา ดีอยู่ แต่ผมก็ กลัว ว่ามันจะเสียหาย ก็เลยไปเคลือบอีกรอบหนึ่ง เคลือบป้องกันไว้ ไม่ให้เสียหาย ก็เก็บไว้ใช้นานๆครับ เพื่อไม่ให้ตัวตะกรุดเสียหาย ก็เป็นตะกรุดที่ดีครับ สำหรับใครที่ อยากได้อยากสะสมก็เป็นตะกรุดที่ดีอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าผมใช้ประจำ ไปไหนมาไหนก็จะคาดเอวไปด้วยตลอด สำหรับตะกรุดนี้ ก็เป็นตะกรุดที่ยังใหม่อยู่ ยังใหม่แต่ว่าน่าใช้ครับสำหรับของหลวงพ่อพัฒน์ ก็ เป็น เกจิที่สร้างวัตถุมงคลมาเยอะ แต่ว่าเยอะก็ดีทุกรุ่นนะครับของหลวงพ่อ เป็นวัตถุมงคลที่ดีทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆ ก็ดี ดีทุกรุ่น บอกได้เลยว่า เป็นเกจิที่ สร้างวัตถุมงคลได้ดีทุกรุ่น ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ